สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้ผมสุเมธโพสีทองจาก Suan Kaew Wichit ดอนเมืองนะฮะ มีโอกาสได้มาเที่ยวนะฮะเที่ยวงานประกวดชวนชม คนรักชวนชมนครปฐมนะครับปีพ.ศ. 2558 นะครับซึ่งเมื่อปีที่แล้วผมก็ได้มีโอกาสมาแล้วก็ได้นำคลิปเล็กๆน้อยๆไปฝากคุณผู้ชม เหมือนเดิมนะครับปีนี้ปี 58 ผมมาเช่นเดิมนะครับมาขายของด้วยแล้วก็ได้มีโอกาสมาเที่ยวในงานนครปฐมดูชวนชมหลากหลายนะครับมีความสวยงามเยอะแยะมากมายเลยครับตอนนี้เป็นช่วงเช้าอยู่นะฮะช่วงเช้าผมก็ได้มีโอกาสมา เก็บรายละเอียดให้กับคุณผู้ชมนะครับที่ติดตามรายการผมมาตลอด คืออย่างเช่นไทโซโคต้นนี้นะครับเป็น ไทโซโคที่ได้รับ รางวัลเมื่อปีที่แล้วนะครับคือมีความสวยงาม มากเลยนะฮะสังเกตดูจากทรงพุ่มนะฮะตำแหน่งราก หรือจะเป็นกระถางที่ใส่อยู่ก็ตามนะฮะ เหมือนเดิมครับคุณผู้ชมชวนชม1เม็ดก็ให้1ต้นใครจะรู้ว่าชวนชมของคุณผู้ชมจะมีความสวยงามได้มากน้อยแค่ไหนในอนาคตถูกไหมครับ อย่างเช่นต้นนี้ก็เคยได้รับรางวัล ชนะเลิศถ้วยพระราชทานจากสมเด็จพระเทพรัตน ราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเมื่อปีที่ผ่านมานะครับสร้างความปลื้มปิติให้กับผู้เป็นเจ้าของและก็ปีเกียรติประวัติของการปลูกเลี้ยงชวนชมนะครับ ตัวนี้ก็เป็นช่วงด้านหน้าของเวทีนะฮะด้านหน้าของเวทีปี 58 นี้ก็คือ จะมี พระบรมฉายาลักษณ์ของพระองค์ท่านนะครับ แล้วก็ได้รับ การสนับสนุนจาก ห้างเซ็นทรัลพลาซ่าสายานะครับซึ่งก็แบ่งพื้นที่ให้ขายชวนชมกันมาตลอดทั้งปีที่ผ่านมานี้นะครับ แล้วก็ลานประกวดนะครับคุณผู้ชมด้านหลังของผมนี่เอง ช่วงเช้านี้ยังว่างอยู่นะครับพวกตอต่างๆก็เดี๋ยวก็จะทยอยกันเข้ามาตั้งนะครับตั้งต้นไม้เอาต้นไม้จากต่างจังหวัดเข้ามาสำหรับผู้ที่เข้าร่วมประกวดในงานนะครับ ก็ผมได้มีโอกาส มาท่านผู้พันนะครับพันตรีธนกิจโพธิรานะครับเป็นประธาน ชวนชม นครปฐมนะฮะก็ได้มีโอกาสพูดคุยแล้วก็สอบถามถึงจุดประสงค์การจัดงานนะครับการสนับสนุนต่างๆของ ห้างร้านหรือว่าแหล่งเงินทุนที่มาของชมรมนะครับก็คือ ที่นี่ ดีมากเลยครับ ได้ความร่วมมือกันทั้งจังหวัดเลยครับคุณผู้ชม ทำให้การจัดงานนั้นราบรื่น แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นเงินทุนกำลังพลต่างๆ ร่วมมือกันแล้วก็สามัคคีทั้งเพื่อนๆในชมรมก็ช่วยเหลือกันหมดทุกอย่างเลยก็งานก็ออกมาได้ สวยงามแล้วก็ผมว่าเป็นงานประกวดชมอีกที่หนึ่งนะฮะที่ยิ่งใหญ่อลังการแล้วก็มีผู้ร่วมงานเยอะนะฮะ อยู่ไม่ไกลกรุงเทพด้วยนะฮะแค่ ที่นครปฐมที่นี่เองนะครับ ก็คือสถานที่จัดงานก็จะอยู่ในองค์พระนะฮะ ที่นครปฐมด้านหลังพระร่วงนะครับผม ใครมาจากกรุงเทพก็สามารถขับตรงดิ่งเข้ามาในประตูด้านหลังได้เลย เดี๋ยว ฟังบทสัมภาษณ์ของ ผู้พันธนกิจนะครับโพธิลานิดนึงสำหรับการจัดงานแล้วก็เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมเข้าไปดูรายละเอียดในงานแล้วก็ต้นไม้สวยๆนะครับที่ได้รางวัลกันในงานครั้งนี้นะครับผมสักครู่ครับ
สงการจัดงานนะครับที่ชมรมชวนชมนครปฐมนี่ไม่ทราบว่า เริ่มต้นมาจากอะไรครับ
ก็ จุดประสงค์ของเราหลักๆนะครับ ก็มีอยู่ประมาณ 2-3 ข้อ ก็เริ่มต้นจาก การต้องการที่จะประชาสัมพันธ์ว่าผลิตภัณฑ์ที่มีอยู่ ในประเทศไทยเราเนี่ยคือชวนชมเนี่ยมันเป็นหมายที่ว่าตอนนี้เราสามารถการันตีได้ว่าชวนชมนี่มันเป็นไม้ระดับหนึ่งของประเทศ แล้วก็เป็นระดับหนึ่งของโลกนะครับ
ครับ
ในชวนชมทุกวันนี้ถือว่าเมืองไทยเรานี่ชวนชมเนี่ยเราถือว่าเราทำมาล้ำหน้าประเทศอื่นนะครับ
ฮะ อืมครับ
แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งก็คือว่าเราต้องการ สร้างฐานรากนะครับ ปูรากหญ้าให้กับกลุ่มผู้เลี้ยงชวนชมเนี่ยได้มีมาตรฐานนะครับ ให้กับประชาชนได้เห็นว่าชวนชมเนี่ยอยู่ระดับไหนนะครับ ทำให้สร้างความสนใจกับผู้ที่พบเห็นแล้วก็ ลูกค้านะครับการันตีให้กับลูกค้าในท้องตลาดที่จะหันมาเล่นชวนชมเนี่ยได้เข้าใจแล้วก็ได้เห็นศักยภาพของการปลูกเลี้ยงชวนชม เพราะชวนชมนี้ต้นใหญ่ๆเนี่ยหาดูยากนะครับไม่ใช่ว่าจะไปเดินดูตามตลาดนัดตามอะไรจะได้ดูเพราะว่าต้นใหญ่ๆราคาแพงๆเขาก็จะเก็บไว้ที่สวนหรือที่บ้านนะครับไม่สามารถให้คนได้ดูได้นั่นก็คือประเด็นหนึ่งนะครับ
ครับผม ครับ ฮะ ครับผม
มันเป็นความโชคดีของจังหวัดนครปฐมอย่างหนึ่งที่ว่าเรามีสมาชิกอยู่ที่นี่ก็จำนวนมาก
ครับผม
และทีนี้น้องๆที่นี่น่ารักมาก รวมตัวกันแล้วก็เข้มแข็งกัน เริ่มต้นเนี่ยเราจัดงานประกวดด้วยน้ำพักน้ำแรงของเราเอง
ครับ
ด้วยการเรี่ยไรกันเอง แล้วเราสร้างศักยภาพสร้าง ความยิ่งใหญ่ของงานให้ผู้หลักผู้ใหญ่เห็นก่อนที่เราจะไปคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่
ครับ
ในปีแรกเราจัดด้วยความ ขาดแคลนของเราเอง แล้วก็หลังจากนั้นปีถัดมาเราก็เข้าพบหอการค้าผู้หลักผู้ใหญ่นำผลงานปีที่แล้วไปให้ท่านดู ไปพบผู้ว่าไปให้ท่านดูว่าเรามีความตั้งใจจริงนะ เราทำกันจริงๆทำกันจริงๆ เป็นชมรมจริง ๆ แล้วก็จัดงานได้ยิ่งใหญ่จริงๆนะครับพอผู้หลักผู้ใหญ่เห็นดังนั้น เขาก็ให้โอกาสเรานะครับ ก็เข้ามาสนับสนุนในตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นหอการค้าจังหวัดนครปฐมนะครับ แล้วก็ส่วนราชการจังหวัดนครปฐมนะครับ แล้วก็ตลอดจนห้างร้านอะไรต่างๆนะครับ ร้านปุ๋ยร้านยาตลอดจนศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าศาลายานะครับ ซึ่งเข้ามาเป็นผู้สนับสนุนหลักในปีนี้นะครับ
ขอบคุณมากๆเลยครับผมผู้พันเราเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนเพื่อนสมาชิกที่ติดตามรายการผมแล้วก็คนที่รักในชวนชมไปดูชวนชมในสนามโอเคขอบคุณมากเลยครับ
เดินไปสักการะได้นะครับ อยู่ด้านหน้านะครับ ก็สักการะพระร่วงได้นะครับ เมื่อท่านมาองค์พระแล้ว ท่านต้องมากราบ ไหว้พระร่วงองค์พระร่วงโรจนฤทธิ์นะครับ ถือว่าเป็นสิริมงคลต้อนรับ ปีใหม่นะครับ ปีใหม่ของจีนนะครับ ถือว่าท่านได้มีโอกาส เมื่อท่านนำไม้มาประกวดแล้วก็มีโอกาสได้กราบองค์พระร่วงนะครับ เป็นสิริมงคลให้กับชีวิตท่านนะครับ ก็เรียนเชิญนะครับ ขอเรียนเชิญได้นะครับ ตอนนี้นะครับเราเปิดโอกาสให้ท่านเดินชมไม้ได้นะครับ แล้วก็ถ่ายรูปนะครับ เราอนุญาตให้ถ่ายรูปนะครับ แต่เราไม่อนุญาตให้จับนะครับ ให้จับต้นชวนชมที่อยู่ในสนามนะครับ เราไม่อนุญาตให้จับนะครับ แต่เราอนุญาตให้ถ่ายรูปนะครับ ท่านจะถ่ายรูปได้นะครับ ด้านหน้าเวทีนะครับ เราก็มีต้นชวนชมสวยๆนะครับต้นใหญ่ๆซึ่งเจ้าของได้นำถ้วยมาตั้งพร้อมกับ ต้นไม้ด้วยนะครับปีนี้ก็เจ้าของก็เลยนำมาโชว์นะครับนำมาโชว์ให้กับทุกท่านนะครับ ได้ถ่ายรูปขอบคุณนะครับ เพื่อนๆสมาชิก ชมรมชวนชมจากทั่วประเทศที่ได้ นำไม้มาร่วมประกวดที่ จังหวัดนครปฐม นะครับ ก็ ขอบคุณนะครับในความมีน้ำใจนะครับของทุกท่านนะครับ
24นะครับสวนณัฐวัฒน์นะครับ
124นะครับ
รางวัลต่อไปนะครับรองชนะเลิศอันดับ2นะครับ หมายเลข104นะครับสวน ไม้บ้านนายใหญ่นะครับมาจากนนทบุรีนะครับ104รางวัลต่อไปนะครับรองชนะเลิศอันดับ1นะครับ
ต่อเลยครับ
หมายเลข58นะครับสวนไดโน Adenium นะครับ
ด้านนี้นะครับ ก็มาถ่ายรูปกับท่านรองนายกเทศบาลนครปฐมนะครับ
ครับขอเรียนเชิญ ท่าน นายกรองนายกนะครับราชการอีกประเภทหนึ่งเลยนะครับต่อกันไปเลยประเภทราชินีกิ่งตอนนะครับไม่จำกัดความสูงนะครับ ครับ รองชนะเลิศอันดับ4นะครับในประเภทราชินีกิ่งตอนไม่จำกัดความสูงนะครับหมายเลข
ไม่ได้เอามา
112นะครับประเภทนี้มี5รางวัลด้วยกันนะครับ
ค่ายกล้องอย่างเดียวเลย เอามากี่ต้นได้เข้าปักรางวัลเมื่อกี้ได้ยินอยู่
ต้นแรก
ฮะ อ้าวไม่ติดเหรอ ครับ เหรอ ใช่ไหม
เรา
ไม่เป็นไรที่เราช่วยงาน
รางวัลถ้วยพระราชทานมี2รางวัลนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณนะครับท่านพัฒนานะครับพานพัฒน์
โอ้สวยอาจารย์ ถ้ามีดอกอะที่หนึ่ง
รองนายกเทศมนตรีนครนครปฐมนะครับได้เป็นเกียรติมาปักป้ายรางวัลพร้อมทั้งมอบถ้วยรางวัล
มันไม่มีดอก ช่วย ครับ
แก่คณะชวนชมที่ประกวดในวันนี้นะครับ นะครับอดใจรออีกสักครู่นะครับเรายังไม่ได้ประกาศยอดเยี่ยมนะครับอีก2รางวัลนะครับเราให้ พักกันสักครู่นะครับเราพักเที่ยวถ่ายรูปกันก่อนนะครับ อีกอึดใจหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะประกาศนะครับ
ยอดเยี่ยมนะครับ2รางวัลใช่ไหมครับ
2รางวัลนะครับ นะครับไม้วันนี้ก็สวยเยอะนะครับแล้วก็ มีทั้งถูกใจและไม่
ใช้เวลา3 ชั่วโมงนะครับในการตัดสินนะครับ
ประเภท2รางวัลนี้นะครับคือยอดเยี่ยมนะครับเพราะว่าเป็นถ้วยพระราชทานนะครับเราขอทำความถูกต้องนะครับเราไม่เอาถูกใจใครนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านทำความเข้าใจด้วยนะครับ เราถือว่าเรามาสนุกกันนะครับปีนี้เราไม่ได้ปีหน้าเราก็มาใหม่นะครับเรามาพัฒนาไม้เราทำให้มันตรงคอนเซ็ปต์ของงานนะครับแล้วก็ให้มัน มีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนะครับ ผมขอประกาศรางวัลยอดเยี่ยม นะครับ รางวัลถ้วยพระราชทานนะครับ เช่นกันนะครับ เป็นถ้วยพระราชทานของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาหมายเลข140ครับ ส่วนป้าหัวหินนะครับ รุ่นเล็กนะครับรุ่นเล็กนะครับ
รุ่นเล็กนะครับ
หมายเลข140นะครับ ท่านบุญชูวิชุมเวชนะครับประธานหอการค้าจังหวัดนครปฐมด้วยนะครับ สื่อมวลชนนะครับสื่อมวลชนทีมงานนะครับทีมงาน ตากล้อง ใสอยู่ใส เรียนเชิญ ญท่านผู้พันธนกิจโพธิลานะครับ ประธานนะครับ รักชวนชมนครปฐมนะครับรับมอบจากท่านนะครับเก็บภาพไว้นะครับ ในชมรมด้วยนะครับชุดเขียวชุดเขียวขึ้นเวทีเลยนะครับเพราะว่ามอบรวมเลยนะชุดเขียวนะ เอาขึ้นเลยพวกเรา เอาพวกเราขึ้นเลยครับให้เกียรติท่านประธานด้วยนะ ซาบซึ้งใจเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ท่านเสียสละช่วยนะครับเพราะท่านก็ไม่ค่อยสบายนะครับให้กับอุตส่าห์นะครับมาในวันนี้นะครับ พวกเราทุกคนก็ตื้นตันใจนะครับที่ท่านมานะครับ แล้วก็อยากให้ท่านนะครับสุขภาพแข็งแรงแล้วก็เป็นแม่งานให้เราทุกปีทุกปีนะครับ ขอเสียงปรบมือให้ท่านผู้ตรงด้วยนะครับ ท่านบุญชูผู้ตรงประเวศด้วยนะครับประธานหอด้วยนะครับ โบอยู่ไหมครับโบ ช่วยพี่หน่อย พี่กำลัง